ผู้ลังคนบัดเสวาเจ้าไหนมาโดนเงาแต่มาล่ำแม่เนาะบัดเสวายกที่แรกแห่ที่มาคอยทำทาล่ำใส่แค้นพ่อได้วาล่ำก่อนไปอยู่พ่อได้รอเงินที่เจ้าภาพเจ้าบาทเจ้าต่อแม่เดี๋ยวบัดเสวาล่ำประยุกต์จะไหนก็มีตลอดตะเพลงแต่บัดเสวามักไปไหนสั่งเอารถเด้อพอเด้อมันนี่มักก่อนลองก็ล่ำมักเพลงไหนก็สั่งเอาได้โลดให้ถือสว่าสมบูรณ์ก็น้องแจ่มนภาเนี่ยเป็นพ่อค้ากับแม่ขายเด้อมันนี่เธอเป็นห่านก๋วยเตี๋ยวทั้งเทิงอยากได้เสียนน้อยเสียนใหญ่สั่งเอาอยากได้น้ำน้อยน้ำหลายสั่งเอาเออขันอยากได้ปกติก็สิได้ใส่สองไข่แต่ทั้งนี้ขันอยากได้ไปเสียสิตื้มสองไข่ทั้งนี้ใช้น้ำตัวอีเลิงใหญ่อยู่น้ำน้องแจ่มนภาตัวอีเลิงใหญ่ใบนี้มาตั้งแต่ไก่อีแม่มันขึ้นรถขึ้นล่ามาแต่ไก่ปากสิบินน้อยหนึ่งใส่น้ำแกงหลายว่าได้ได้แม่มันจะเปียดออกเฮ้ยจะมันปอแค้นมวนมอแค้นก็ได้ลูกเมียกับบ่ท่านในมีได้ล่ะผู้แสผู้สาวกับบ่ท่านในมีเมียบ่มีผัวกับบ่มีบ่มีจักอย่างเอาเด้อละคณีละพรเอาเด้อละคณีละเมียละก็สัมบัติสัมบัตินี้ยังเดินองสัมบัตินี้ยังเดินองไปตามพงไผ่นะกบานลอยดงไม้ไปตามภูเขากันหินกันละกันกายินกันกายินกันกายกันกายมันมีลายมากล้วนดงไม้ใหญ่ยาวบาดนั้นเด้อเสไปก็ต้องเป่านั่นเด้อเสไปก็ต้องเป่าต้องเป่าตกแต่งเอาของมาไปเด้อสายท้องยังในกระเซินก้าวไปนั่นเด้อละก็เสานั่งลาสองคนรีบตวนรีบตวนรีบตวนเด้อลุงปานเด้ออาหอมหวนอย่าเป่าอย่ามาต้องแบ่งบานมีโมสาบสอดกาละแกมกิ้งลิงตนการโดนหอมเล่นลายเล่นลายเล่นลายเล่ไลไตต่อมาซ้อมผู้เดือนละสามน้อยย้ำละละโดกาละแกมกายอากาศใหญ่มีก้อนดอนยาปานองเฮานั้นเด้อละมาเลาะเรียบโซงเรียบโซงอถินตรงหงผู้มันลาอยู่มันขันมันลาอยู่มันขันละแขกค่อยเขาคอยจานนี้ไว้อาสู่เสียงมาห้องบอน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 จากนี้บอนอยากสูนอยากสู่ประสองข้างบังข้างขึ้นนั้นเด้อละไปโขกปันต่างนั่นเด้อละไปโขกปันต่างปันต่างก็เดินยังถอยลอยและเห็นหน่อยผู้จดจอดจะมาหนีจำมีมูลำเดียนดัวโขงตัวดำดอกมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีละบ่หอกแล่นแต่งอตนเล่นไงหอมขอบคุณสำหรับอันนี้มันคือซีเมนโอเลี้ยงเนาะเนี่ยเนาะของเจ้ามันหยังละมันมาคือเบียร์ ขอบคุณนะครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ งวดสิมาถึงจะสามโตบนเด้อแม่เด้อสาธุ เออผู้บัตรผู้บัตรสิบัตรแถมเงินลอยหนึ่งเข้าไปถึงเลขสามโตก็บันถือเครื่องกันเด้อป่าเด้อกับทั้งนี้เด้อให้มีแฟนผู้หวยมีสู้ผู้รวยให้มีเมียใหญ่เป็นร้อยมีเมียน้อยเป็นพันบ่เด้อจ้าธุ เร็วเริ่มพอเร็วเริ่มเมียลาตะมงจากนี่เรียกปารงดีบเฮาเร็วไปไก่ลิบมืดบ่มาควรกลัวมีหมูหัวนัวไม่เร็วไปซ้ำสอดมีนันเตอนันเตอนันเดอมีนันเตอนันเตอนันเตอมีละโมหอดเล่นเตอตนเล่นไงหอม นั่นเดี๋ยวล่ะมันก็ได้มาจากสี่ต้องขอบคุณขอบคุณเด้อป่าเด้ออันนี้เอาจากหกโตซะเนาะป่าเนาะ เออเบ้าถึกใจบัดเตยเตยบัดได้ไทยมันมาจ้างมาล่ำเตย แล้วเริ่มพอแล้วเริ่มเมียละตะมุมจากนี่เรียกบารงดีบเฮาเลี้ยวไปไกลลิบมืดบ่บ่ควรกลัวมีหมูขวานัวไม่เลี้ยวไปซ้ำสอดมีนันเดอนันเดอนันเดอมีนันเดอนันเดอนันเดอมีละขอดขอดอมปอปงอขอตรงเต็งเป็นนันเดอละมาหล่นต้นเต็นนันเดอละมาหล่นต้นเต็นต้นเต็งตรงเต็งพันหลืมมีหลายลืมพันคือสอดแต่มาส่งซ้อนอยู่ในดอนเขาเกยเลยไปกระตีนตาดฟังเสียงถาดถาดน้ำถาดน้ำมาดำน้ำตามเนื้อนำปาดเปิ้นนำปาดเปิ้นเดาทั่วผ่าพังฟังเสียงดังบึงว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 ังบืดบึงดังกองตกนั้นเดินเข้าไปในห้องกระเสียงดังจนลั่นโอนันนานันนานันนาโอโอนันนานันนานันนาตกละเข้าไปถึงกะกะบางบึงปิ่นบึงมันปิ่นบึงปิ่นมาอยู่ทางกลางดอนปาเจวาสีแก้มแก้วเดินเข้าปานนากะสีนานวลเขียนส่วนใบก่อนตอนนั้น นา เอาสวดสวดนะพี่น้องจบลงไปทั้งเสียงปีเสียงแค้นทั้งหมอลำครูหมอลำก่อนวันนี้ประยุกต์เขาใส่กันจะน้อยอายอาจารย์ดนตรีห้องเขาประจำหน้าที่โลกศูนย์มวลๆครับ